ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง กับเชฟศรคือเก่าอีกแล้ว คือเก่าแล้วพี่น้องเฮ็ดเป็ดแล้ว มื้อนี้บ่ได้อิหยังมากมายเลยได้ไข่ดาวสองหน่วย นะ แล้วก็ยำไก่ยำไก่ยำไก่นี่บ่แม่นยำนะพี่น้องเป็นยำไก่ของภาคเหนือนะฮะ ยำไก่เดี๋ยวค่อยเข้าค่อยมาเว้าสู่กันฟัง อันนี้ต้ม ไอ้หมูสามชั้นมั้งเช้า เดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่กันฟังเรื่องยำไก่ กินข้าวพี่น้องกินข้าวเร็วกินข้าวครับผมแซ่บๆ อืมสดยำไก่นะ บ่ได้กินโดนละเฮ็ดเอง แซ่บ มันฮ้อนเลยพี่น้อง เลี้ยงไข่ดาวกันจักหน่อย ไข่ดาวหิวข้าว ช่วงนี้บ่ได้พาเฮ็ด ยากยากเวียก พากินเลยพี่น้อง ยำไก่เนี่ยมันเป็นอาหารเหนือ ยำไก่พุ่นนะยำไก่ ชื่นใจ พี่น้องภาคอีสานภาคใต้อาจจะเฮ็ดบ่เป็น ผู้ลางคนนะวะผู้ลางคนก็เฮ็ดเป็นเนาะ เครื่องมันก็ แบบที่เขาขายสำเร็จรูปก็มี แต่ว่าเชฟบ่เอาแบบสำเร็จรูปเชฟเฮ็ดเอง แต่ที่มี ตะไคร้มีหอมแดงมีกระเทียมรากผักชีนะครับนะ ใบมะกรูดเอามาคั่ว <coughs> คั่วให้สุก เสร็จแล้วเราก็เอาออกใช้ครกไว้แล้วก็เอาบักแคนมาคั่วบักแคนมักแขวนมักแขวน ภาคเหนือเพิ่นเอิ้นมักแขวน มาคั่ว แล้วก็ตำใส่กันเลยบัดนี้ คั่วให้หอมตำใส่กัน <coughs> ตำให้ละเอียดเลยแล้วก็เอาพริกผงใส่ แล้วก็ตำเข้าไปเมื่อสิพริกขี้หนูคั่วพริกแห้งคั่วก็ได้ ตำใส่กันเลยตำให้ละเอียดเลยละเอียดยิบเลย นี่เขาก็มาแกงใส่ไก่ ยำไก่นี่บ่ต้องใส่ส้มนะพี่น้องนะ ใส่รสชาติน้ำปลาที่รสอิหยังเฮานี่แหละปกตินี่แหละ แต่ว่าจะไปใส่ส้มเด็ดขาด เอานี่ลงไปขัวกับน้ำมันจักหน่อยนึงไอ้เครื่องเครื่องเครื่องพริกที่เฮาตำไปขัวกับน้ำมันจักหน่อย ไก่นี่เอากระดูกลงแต่ว่าเนื้อมันนี่ฉีกเด้ฉีกเป็นเส้นๆเส้นๆเด้อพี่น้อง ฉีกเป็นเส้นๆ เอาเครื่องแกงไปคั่วใส่น้ำมันจักหน่อยบัดนี้ก็เอาไก่ลง ใส่น้ำซุปใส่หยังเสร็จก็ปรุงรสชาติ มันสิหอมหอมบักแผ่น พอตอนจบมันได้ที่แล้วเฮาก็อย่าลืมใส่ไอ้ หอมผักชี ต้นหอมกับผักชีซอย ซอยใส่ห้วยหนาเลย กินแซ่บนี่หอม หอมมะแขวน กินง่ายๆพี่น้องเอ้ยเชฟศร กินง่ายๆกินแบบง่ายๆเลย <coughs> นี่ก็เป็นเศษไก่ <coughs> โอ้ยไอลูกเทียเลยกินข้าวยำใดกันเลยเผ็ด <coughs> สดน้ำแล้วมันมีแห้งพี่น้อง คันมีผักมีหยังกะ กินกับผักก็ได้ผักสดแต่นี่บ่มีมื้อนี้บ่มีผักหิวข้าว ลมแห้ง ฝนสิมาอีกแล้วพอเริ่มค่ำ เออมีแห้งบ่ได้กินโดนละเฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดเองบ่ยากเฮ็ดบ่ยาก ใส่ชูรสรสดีใส่น้ำปลาเฮานะ น้ำตาลก็อย่าไปใส่พี่น้อง ใส่บ่ได้เด้อน้ำตาล ช่วงนี้มันเปิดร้านอาหารอยู่ แล้วก็เฮ็ดงานนำหยังนำมันบ่มีเวลาที่ที่สอนพี่น้องขอโทษหลายๆก็เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดฟ้าวๆฟังๆแล้วก็กินเลยหิว เมื่อย เรียน แกงอย่างเดียวเลย เล่นยำไก่อย่างเดียวเลย ไข่ดาวกินให้หมดจ้ะ ไข่ดาว ไข่ดาวคนเฒ่า ไข่ดาวเหี่ยวๆ โอ้เหงื่อแตก ไข่ดาวสองหน่วยเลยพี่น้องเลย จานเดียว กินข้าวคาบละจานพี่น้อง หมดแน่บ่หมดแน่ ยำไก่ เคี่ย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 ให้มันเป็นเส้นๆเส้นๆแล้วก็มาแกง มายำ แซ่บลองเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องแซ่บ แต่คันขาดบักแคนก็เฮ็ดยำไก่บ่ได้ เฮ็ดบ่ได้เลย ต้องมีบักแคน เมื่อก็คือเก่า กินก่อนแล้วเรียบร้อยแล้ว กินข้าวเหนียวกับไก่เอ็มไอ ไก่อิหยังเขาเอิ้นไก่อยู่หน้าเซเว่น จักเขาเอิ้นหยังดอก กินนำเขาบ่ค่อยเป็นดอก เจ้าของกินเป็นแต่อาหารบ้านๆ โอ้แซ่บเนาะ แซ่บอยู่ สู้เด้อพี่น้องสู้เด้อ เศรษฐกิจช่วงนี้ ต้องสู้ บ่สู้ก็แพ้เด้ต้องสู้สู้กันไป เดินช้าๆแต่อย่าหยุดเดิน ดีกว่าห้ามบ่เดิน ย่างช้าบ่เป็นหยังแต่ว่าอย่าเซาย่าง ย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ทะลุเป้าเอง แซ่บยำไก่ สดน้ำแซ่บ เชื่อว่าพี่น้องทุกคนต้องอยู่ได้ นะครับนะ พี่น้องทุกคนต้องรอดต้องอยู่ได้ ขอให้มี จิตใจที่แข็งแกร่ง จิตใจที่ดี จิตใจที่สู้ แล้วมันก็จะทะลุ มันก็จะรอดเองนะครับอย่าไปท้อมันอย่าไปกลัวมัน อย่าไปสนใจมันอย่าไปแคร์มัน ให้สู้ นะครับนะ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้ เดินช้าดีกว่าไม่เดินนะครับนะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่ทุกคนนะครับพี่น้องเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเหมือนเดิมนะครับเนาะขอให้ ปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บทุกๆท่านทุกๆคน แล้วก็ร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะอย่าเครียดอย่าเครียดขอให้เดิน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 ช้าๆค่อยๆเดินแต่เดินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็จะ ถึงเองนะครับเนาะ สวัสดีครับผม